สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายดวงไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทางลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทาง และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกันย์จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลย ใบแรกได้แก่ Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้า Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญ The Emperor Six of Wands หกไม้เท้า Three of Swords สามดาบ Nine of Cups เก้าถ้วย Six of Pentacles หกเหรียญ King of Swords ราชาถือดาบ และสุดท้าย King of Wands ราชาถือไม้เท้า ในความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวลัคนาราศีกันในช่วงตอนนี้ ได้เริ่มต้นความรัก ไพ่บอกว่าตัวคุณเหมือน คนที่ได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ มีโอกาส มีความรัก มีคนใหม่ๆเข้ามา เป็นการเริ่มต้นที่เป็นการเดินทาง เดินทางเพื่อ เดินทาง แล้วก็ได้พบ ในเรื่องของความรัก ได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยมากกว่าตัวคุณ คนนี้เป็นคนขยัน เป็นคนขยันสู้งานนะคะ และตัวคุณก็ได้เริ่มต้นความรักที่ที่มันดี ไพ่มันหมายถึงว่ารวมถึงในเรื่องของความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณด้วย มาพร้อมๆกันกับความรัก บางคนในที่นี้ชาวลัคนาราศีกันเหมือนกับเดินทางไปติดต่อไปอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงาน หรือได้รับ ตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ แล้วก็ได้พบได้เจอกับความรัก ได้เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ด้วย เหมือนได้รับโชคสองชั้นอะไรประมาณนั้น สำหรับในช่วงตอนนี้ของชาวลัคนาราศีกัน จึงทำให้ช่วงนี้คุณรู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์ที่ที่มันเกิดขึ้นถือว่าเป็นดวงเป็นโชคของคุณที่คุณได้รับในในช่วงตอนนี้สำหรับคนรักของคุณคุณจะได้พบกันในที่ทำงาน ในสถานที่ที่คุณไปติดต่อเป็นคนที่มีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ใหญ่กว่าคุณเป็นหัวหน้าคุณก็ได้แล้วก็เป็นคนที่มีอายุเยอะเป็นคนที่ มี มีอายุเยอะมากกว่าหรือไม่ในที่นี้อาจจะหมายถึงรวมถึงชาวต่างชาติด้วยก็ได้เป็นคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่ฐานะที่เขาดีกว่า The Emperor หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ตำแหน่งการงานหรืออายุที่มากกว่าคุณ ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไปและด้วยตำแหน่งที่เขาใหญ่กว่าคือมีแล้วอ่ะอืมมีพอตัว และเขาก็คิดเหมือนกันว่าเป็นการเริ่มต้นความรักที่ดี ได้รับชัยชนะความมั่นคง ความมั่นคง สิ่งที่ดีงาม เมื่อได้เจอกันประมาณนั้นในความสัมพันธ์ในความรู้สึกของคนรักของคุณเดี๋ยวขอไพ่ขยายความรู้สึกของคนรักให้ละกัน คนรักของชาวลัคนาราศีกันในช่วงตอนนี้ เขารู้สึกยังไง Eight of Cups เป็นความรักที่ดี เป็นการเริ่มต้นความรู้สึกที่ดีอ่าหนึ่งถ้วยมาให้ถือว่าเป็นโอกาสเป็นโชคเป็นความรู้สึกที่ดีที่ได้มาพบได้มาเจอกันในช่วงตอนนี้ทั้งความรู้สึกที่ มัน มันพิเศษอะเป็นความรู้สึกที่ที่พิเศษได้เจอกันเป็นการเริ่มต้นถือว่าเป็นโอกาสเป็นโชคที่ดีที่ตัวเขาและคุณได้มาพบกันนั่นเองและในสิ่งต่างๆนะคะคิดวางแผนว่าจะทำหลายๆอย่างก็มีก็มีเข้ามา ในเรื่องของความรักในครั้งนี้และก็ถึงแม้ว่าอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของระยะทางเวลาที่มีความห่างไกลแต่ก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร The Sun นะคะ เป็นความสุข เป็นความสมบูรณ์แบบเป็นความสมหวังอะ สมหวัง ในเรื่องของความรักในในช่วงตอนนี้โอกาสเข้ามาแล้วโชคดีเข้ามาแล้วโชคช่วยแล้วก็ถือว่าเป็นความสุขคือพร้อมอะ พร้อมในที่นี้ก็คือหน้าที่การงานการเงินครอบครัวความรักคือเป็นองค์ประกอบที่มัน ที่มันดูแล้วมันมันเพอร์เฟกต์อะมันพร้อมทุกอย่างแล้วในความรู้สึกของคนรักของคุณ และตัวคุณล่ะในช่วงตอนนี้รู้สึกยังไง คุณก็สู้นะ อืมนะคะ สู้แล้วก็จะได้มาในเรื่องของความรักนะคะ สู้แล้วก็ได้มาในเรื่องของความรัก อาจจะมีในเรื่องของ ความคิดที่บางครั้งอาจจะ ต้องปรับอ่ะ อืม แต่ก็ได้ เนี่ย ได้เริ่มต้นเพจออก ได้เริ่มต้นความรักที่จริง แล้วก็ชัดเจน มั่นคง นะคะ เด็กถือไม้เท้า หมายถึงอนาคต หมายถึงการที่ คนสองคนได้ได้มาพบกัน แม้ว่าตัวคุณเปรียบเทียบคือเป็นเด็กอะยังไม่มีอะไร แต่ก็ยังชัดเจนในความรัก แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปในความรักในความสัมพันธ์ เป็นการเริ่มเริ่มต้นที่ดี อาจจะรู้สึกว่าตัวเอง ตัวเองยังยังขาดยังไม่ยังไม่เท่าเทียมกับคนรัก แต่ก็พร้อมที่จะมั่นคง หมายถึงว่าความชัดเจนในเรื่องของความมั่นคง ความรักที่ที่ได้ที่ได้มาเจอกันนั่นเองในความรักในความสัมพันธ์ แม้อาจจะเหนื่อยบ้างทุกข์บ้างไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้นะคะ นี่ไง หนึ่งเหรียญเป็นโอกาส ในเร็วๆนี้โอกาสคุณจะได้รับโอกาสนั้นในเรื่องของความมั่นคง ถึงแม้ว่าอาจจะเคยเจ็บช้ำ เคยผิดหวัง เคยอกหัก เคยเสียใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะผ่านในเรื่องของความรักที่มันไม่ชัดเจน ความรักที่มันมีในเรื่องของมือที่สาม ความสัมพันธ์ที่มันผ่านเข้ามา แต่เดี๋ยวเนี่ยตอนนี้คุณจะได้พบกับการ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่มันชัดเจนแล้วก็มั่นคง หนึ่งเหรียญมันคือความมั่นคง คือการตัดสินใจ คือสิ่งที่ที่เพอร์เฟกต์แล้วอะ คือความโชคดี แม้ว่าจะผ่านมาแล้ว แต่ก็จากไปเนี่ยมันจะโชคดีขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกัน สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ ในช่วงตอนนี้ก็อาจจะมีเพื่อน มีคนใกล้ชิด มีคนที่ อยู่ใกล้ๆตัวคุณนั่นแหละนะคะ ก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันไป มันหมายความว่าการทำบุญการแจกจ่ายหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะมีในเรื่องของภาระหน้าที่ความจำเป็นในสิ่งที่ ในสิ่งที่จะต้องทำก็ทำมันไป ก็ทำมันไปนะคะ ก็ทำมันไป ถือว่าไม่ได้หนักหนาลำบากตัวคุณมากสักเท่าไหร่ คุณก็พอมีเหมือนกัน และในใจของคุณ ในช่วงตอนนี้ที่ที่คิดอยู่นะ คุณจริงจังนะ คุณเด็ดเดี่ยวมาก คุณชัดเจน เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจัง ในช่วงตอนนี้คิดว่าช่วงเวลาเนี้ย ถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจอะไรเด็ดขาด ถึงเวลาที่จะต้อง จริงจัง ในความรักในความสัมพันธ์ ล้อเล่นไม่ได้เพราะกลัวนี่ไงไพ่สามดาบ ความผิดหวังในอดีตที่ผ่านมา ที่เคยเจ็บช้ำ เคยไม่เข้าใจกัน ในเมื่อโอกาสมันเข้ามาแล้ว หยิบยื่นแล้ว มีโอกาสมาแล้ว เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องชัดเจนแล้วก็จริงจัง เล่นๆไม่ได้แล้วในความรักในความสัมพันธ์นะคะ คุณจริงจังปุ๊บสิ่งที่คุณคิดภายในใจบทสรุปของคุณ King of Wands มันหมายถึงความสำเร็จ หมายถึงความมั่นคง หมายถึงความชัดเจนนะคะ ลงหลักปักฐานคุยกันเรื่อง คุยกันแบบยาวๆอ่ะ คุยกันได้แบบยาวๆไปเลยในชีวิตวางแผนได้เลย เพราะคนรักของคุณเขา เขามั่นคง เยี่ยมเลย เป็นไพ่ใบใหญ่นะคะ เป็นความหนักแน่น เป็นคนที่มี มี มี มีครบอ่ะ มีพร้อม พร้อมที่จะ พร้อมที่จะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน พร้อมที่จะคุยกัน พร้อมที่จะเป็นแฟนกัน การเริ่มต้นที่ดี ได้รับชัยชนะ ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่าความรักที่มันชัดเจน ความรักที่มันลงตัว อืม ความรักที่มันลงตัวทั้งตัวคุณและตัวเขานั่นแหละนะคะ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเพอร์เฟกต์ที่มันพร้อมและมันจะถูกผลักเข้ามาหากัน พอได้มาเจอกันทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงล็อกลงตัวพอดี ถือว่าเป็นโชคเป็นโอกาสที่บอกไปหนึ่งเหรียญ เป็นโชคเป็นโอกาสสำหรับ ชาวลัคนาราศีกันในช่วงตัวนี้ที่คุณได้พบได้เจอ ขอไพ่ขยายใบสุดท้ายให้ละกันในความรัก ความสัมพันธ์ในครั้งนี้รู้สึกว่าจะ happy happy ในขนาดไหน ขอไพ่ขยายให้ด้วย The Hangman แต่ก็ยังมีความกังวลเข้ามา Ten of Pentacles สิบเหรียญ นี่ไงคำว่าครอบครัว อาจจะมีความคิดที่ ที่ อ่า ที่คุณรู้สึกว่า คุณต้อง คุณต้องเคลียร์ คุณต้องจัดการ แต่มันก็เป็นความคิดของคุณคนเดียว แต่สุดท้ายแล้ว Ten of Pentacles สิบเหรียญ มันคือความมั่นคง เห็นไหมคะคำว่าครอบครัว ความมั่นคงต่างๆ มั่นคงในที่นี้อาจจะรวมถึงหน้าที่การงานการเงิน รวมถึงคนรักของคุณและตัวคุณด้วย ชัดเจนมั่นคง มีการคุยกัน มีการเจรจา มีการพูดคุยนะคะ อืม มีการพูดคุย มีการเจรจาให้มัน ชัดเจนแล้วก็มั่นคงในความรักในความสัมพันธ์ อาจจะรวมถึงในเรื่องของการได้รถได้บ้านได้ที่ดินได้อะไรด้วยประมาณนั้น หมายถึงมรดกด้วยก็ได้สำหรับไพ่ใบนี้ นะมีงานเลี้ยง มีการเฉลิมฉลอง มีการพบปะพูดคุยกันเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ในครอบครัวนั่นแหละ แล้วก็เป็นโอกาสเป็นโชคที่ดีนะคะ Nine of Pentacles เดินทางถึงจะได้พบนี่ไง ในความรักในความสัมพันธ์ที่ที่มันมั่นคง นะคะ ในความรักในความสัมพันธ์ที่มั่นคง เป็นคนดี เป็นคนบุคลิกดี เป็นคนที่ชัดเจน แล้วก็ มา พร้อมกับความรักที่ ที่มันลงตัว ที่พร้อมอยู่ที่พร้อมอยู่เหมือนกับคนรักของคุณเขาก็อาจจะรอเหมือนกันรอว่าจะมีใครสักคนรอเพื่อรอที่จะ พบใครสักคนในเรื่องของความรักก็ได้มาเจอกันกับ ตัวคุณนี่แหละนะคะที่เดินทางแล้วก็ได้พบได้เจอกันในความสัมพันธ์มั่นคงอาจจะมีของ มาเซอร์ไพรส์ก็ได้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกรู้สึก happy มีของมาเซอร์ไพรส์ก็ได้ โดยถ้าทำนายจากดูจากไพ่ใบนี้ ตัวตนของคุณเป็นคนค่อนข้างดีนะรูปร่างหน้าตาดีเป็นบุคลิกดีสะอาดสะอ้านเป็นคนที่โรแมนติกคนหนึ่งชอบทำอะไรที่ ที่มันเซอร์ไพรส์อีกฝ่ายหนึ่งอะเพราะฉะนั้นความรักมันก็เลยเป็นความรักที่ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาลุ้นอยู่ตลอดเวลานะคะในความสัมพันธ์มันไม่น่าเบื่อเป็นความรักที่โรแมนติกไพ่ใบนี้เหมือนผู้หญิงผู้ชายที่ ที่โรแมนติกแล้วก็เอาใจเก่งคารมเก่งรูปร่างหน้าตาดีนะคะถือเหรียญมาด้วยความมั่นคงอาจจะเป็นนักธุรกิจคนที่ประกอบธุรกิจกิจการหรือเจ้าของกิจการหุ้นส่วนทำงานที่ไม่ได้ใช้แรงงานอะไรมากมายไม่ไม่ใช้แรงงานหนักทำงานเบาๆสบายๆใช้สมองมากกว่านะคะไพ่ใบนี้แล้วก็ เป็น ความรักที่ที่มันลงตัวสุดๆสำหรับชาว ลัคนาราศีกันในช่วงตอนนี้นะ สำหรับในคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะในความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวลัคนา ราศีกันสู้ๆต่อไปนะสุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอาจารย์ Tipmanee เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆมาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ